สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโก๊ะบาตามเคยนะครับวันนี้มาขยับต้นเหมือนเดิมครับขยับกิ๊บพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่สามแล้วครับมาขยับครับน้องน้องเริ่มโตแล้วครับอ่ะผมจะพามาดูนางงามในสวนนะครับ ปลูกพร้อมกันครับนี่ครับ เพียงคอแล้วครับผมก็จะหนีบให้สองกิ๊บพี่น้องนี่ครับ มาดูอีกต้นครับพี่น้อง สวยเหมือนกันครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ ปลูกวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบพี่น้อง อะไรจะโตขนาดนั้นดูดูต้นอื่นพี่น้อง ทำไมอ่ะ จะเริ่มเติบโตไวมากพี่น้อง นี่ครับ โดดเด่นกว่าเพื่อนเลยพี่น้องนี่ครับสองต้นนี้ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว วันหน้าผมจะมาอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ